ขับรถไม่มีประกันอาจเสี่ยงหมดตัว หากเราพลาดขับรถไปชนคนเสียชีวิต เราอาจจะต้องเตรียมเงินจ่ายถึง เจ็ด หลัก เนื่องจากว่าหากรถของเรามีพรบ พรบจะต้องจ่ายเยียวยาให้กับทายาทของคู่กรณี ห้าแสน บาท และประกันภาคสมัครใจที่กฎหมายกำหนดไว้ขั้นต่ำในหมวดชีวิตร่างกายอนามัย ก็จะต้องจ่ายให้กับทายาทของผู้เสียชีวิตอีก ห้าแสน บาทเป็นขั้นต่ำ ดังนั้นรวมกันแล้วเป็น หนึ่ง ล้านบาท โดยการจ่ายนั้นก็จะต้องจ่ายในระยะเวลาที่แน่นอน หากเรามีพรบ พรบจะจ่ายภายใน เจ็ด วัน ส่วนประกันภาคสมัครใจจะจ่ายภายใน สิบห้า วัน นับตั้งแต่ส่งเอกสารครบ ดังนั้นนะคะ หากเราไม่มีพรบ และไม่มีประกันภาคสมัครใจ เราอาจจะต้องเตรียมเงินไว้ในบัญชีมากกว่า เจ็ด หลัก จะดีกว่าไหมถ้าวันนี้เราสามารถที่จะเตรียมเงินหลักพันไว้เผื่อในอนาคตที่เราไม่รู้ ประกันชั้น สาม สำหรับรถเก๋งกระบะสี่ประตูและ เอส ยู วี เพียงปีละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท กระบะแคปและกระบะตอนเดียวเพียงปีละ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เบี้ยประกันเพียงหลักพันต่อปี อาจช่วยเซฟเงินในกระเป๋าในบัญชีของคุณถึงหลักล้าน สนใจติดต่อครูเอ๋วัชราวลี เอกเอ๋ประกันภัย ประกันภัยอุ่นใจให้มืออาชีพดูแล